สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็เช่นเคยนะครับพี่น้อง พา FC มาเลาะหาเก็บเห็ดนะครับผมนะ ก็วันนี้เนาะ มีหลายคนนะฮะ มาด้วยกันนะ ก็ส่วนพ่อแม่เนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็หาอยู่นู่นนะฮะ FC ด้านนอกเนาะ เพราะว่าเข้ามาตรงนี้มันลึกเกินไปนะครับผม เลยให้เพื่อนหาอยู่ด้านนอกเนาะ ก็มีทางพี่สาวเนาะ พี่สาวของผมนะ มาด้วยในวันนี้นะครับผม ไปนี่นะ คุณก้มเอาเห็ดบ่ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ วันนี้ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับผม พี่น้อง โอ้ นะ พี่สาวเก็บนะฮะ นี่ครับ
เอาเลยบ่
เอาเลย บานก็เอาบ่
ก็เอาบ่ มันได้สิไปอัน
พี่น้อง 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 นี่ โอ้ มันก็เต็มกระยังเร็วเท้
โอ้ย คือเหมียวในห้องว่ะ
นะ เอาไป อ๋อ พี่น้อง เดินมาตั้งไกล เพิ่งได้ FC นี่นะฮะ เห็ดละโงกเหลืองนะครับพี่น้อง นี่ สองดอก นี่นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นะ พี่น้องก็ผมแยกตัวออกมาเนาะ มาหากับพี่สาวนะฮะ FC
เอามีดมา เอามีดมา
ฮะ
เอามีดมา
อะไรเจอ
เอามีดมา
โอ้ นู่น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  ด้านล่างก็มี
เออ เอาถ่ายรูปว่ากูดูกูจี้
เอาเหยียบไปทำไม โอ้ นี่ฮะพี่น้อง อ้าว ป้าดต่อ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว พูดด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่าง นั่นแหละ
โอ้ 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 ขาวน้ำเห็ด
จะรีบไปไหน ใจเย็นๆ เรามาสองคน
<laughs>
เขาลงนี่ไปแล้ว หมดยัง หาดีๆ ไป มาเจออีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน โอเค บานบ่นะ นี่ครับ ว้าว พี่น้อง นะ ก็ถ่ายให้ดูเนาะ FC เนาะ FC บอกว่าทำไมไม่ถ่ายตอนเก็บ นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยว เออ ดอกนึง ดอกนึง นี่ครับผม ถ่ายให้ดูเลยครับ FC ไข่พี่น้อง เออ อยู่ด้านบนนี่เอง ได้ไหม พี่น้อง วันนี้สงสัยจะไม่ได้เห็ดนะครับ เนาะ เขามาส่องเอาตอนกลางคืนเนาะ เห็นแต่รอยนะฮะ เห็นแต่รอยเขาตัดตีนนะฮะ FC พี่น้อง ว้าว เจอไข่ครับ FC ก็บานนะฮะ สุดยอดครับ FC โอ้ โอ้ พี่น้อง นู่นนู่น บานหมดนู่น นี่ครับ นี่ครับ โอ้ มาเด้อคนเอ้ย เพิ่งเห็นนะฮะ FC นี่ เก็บให้ดูนะฮะ FC ท่าน เมื่อวานนี้ FC บอกว่า ทำไมไม่เก็บให้ดู นี่ครับ เก็บให้ดูแล้วครับ นี่ดอกบาน ไม่เอา ครับ นะ พี่น้อง FC มาวันนี้เนาะ ก็ผิดหวังนะฮะทุกท่านนะ คิดว่านะครับ เนื่องจากมันมีคนมาส่องแล้วเนาะเมื่อคืนนะครับ มีแต่รอยคนเอาเนาะ เราก็ โอ้ บาน บาน นี่ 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 นี่ครับ FC เห็นแล้ว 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 เดี๋ยวเก็บให้พี่ โอ้ ด้านนู้นก็บาน เดี๋ยวเก็บให้พี่น้อง FC ดูก่อนนะฮะ โอ้ นี่ครับ ว่าเมื่อวาน FC ว่า เอ้ย ทำไมไม่ถ่ายตอนเก็บ แหม โอ้ ดูครับพี่น้อง FC เนาะ ได้นิดเดียวนะครับวันนี้ วันที่พ่อมาคือวันที่เห็ดบานนะครับผม แกะ เห็นบ่ นะ ก็ไม่เดินเร็วเนาะวันนี้นะฮะ เดี๋ยวกลัวพี่สาวหลงป่านะครับ เลยเดินช้าๆ มันบานหมดนะครับ FC โอ้ เร็วเนาะ ไวมากเลยนะฮะ เมื่อวานนี่ก็มาเดินมาแต่ไม่เห็นเนาะ มาวันนี้บานหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทีมงานนะฮะ ได้เห็ดกันหรือเปล่าเนาะ เป็นจั่งใด เห็นบ่ ได้อยู่ว่าซั่นนะครับ ไปดูก่อน เสียงอะไร เออ ตรงนี้จะส่วนไปโคกอื่นบ่ ย่างมาพี่เด้อ เอา คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ FC สวัสดีครับ